สอนท่านผู้ชมบั๊กอมตะฟาร์มในการลงดัน Ultimate นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมอยู่ผมเล็กกคือนะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนเพื่อนๆทำ Ultimate Trick นะครับแบบแบบแบบที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์นะว่า ถ้าเราไม่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะครับ เราจะมี barrier คุ้มกันเราก็คือไม่โดน damage จากเอเลี่ยนแต่ให้กด F รัวๆอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าได้ชัวร์นะครับเดี๋ยวผมลองกัน นี่ก็คือ เบลิเคตเบลิเซเลตนะครับผม อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ V นะมันก็เลยเจอเลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะว่าถ้าแบบเออ มันหาไม่เจอจริงๆแล้วมันหายากแล้วเพื่อนๆเหนื่อยที่จะหาเซิร์ฟปกติแล้วก็พอพอเจียดตังมาสักสามสิบห้าบาทนะครับผมข้าวมื้อนึง นะครับ ซื้อเซิร์ฟ V ละแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะไม่ต้องเสียเวลามากมายในการหามันอีกเลยนะครับ ก็เหมือนใช้ใช้สามสิบห้าบาทเพื่อจ่ายเวลาที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียไปนะครับผมแบบมากมายกับอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ซื้อมาเนี่ยผมก็เก็บมาเลยนะครับ อ่า เก็บมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็กด save ได้ นะครับ กด save ไปอื้อหือ save อะไรภาษาอะไรวะนะภาษาไทยเรานี่แหละนะครับ กด save นะครับผม เออ ก็ไม่รู้นะครับเผื่อแบบเผื่อแบบสะดุดล้มตกโลกตายเงี้ยหายอ้าวต้องมาเก็บใหม่รอใหม่ไม่รู้เกิดเท่าไหร่กี่นาทีก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ทราบได้นะว่ามันเกิดกี่นาทีกี่ชั่วโมงเกิด คือไปหามาหลายผมก็ไปหาข้อมูลมาหลายช่องนะแต่แบบมันมีแหละข้อมูลที่บอก แต่เดี๋ยวผมเออมันเออพอพูดปุ๊บพอพูดปุ๊บเริ่มเริ่มเออว่ะมันมีมันมีเว็บหนึ่งที่ผม ที่มันน่าจะบอกอยู่นะครับ ไป ไปล่างเป็นเจ็ดเรเจ็ดเรแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม เก็บชิ้นส่วนของ Ultimate Trick เมื่อกี้แล้วก็ให้ไปดาวเก่าพูดอะไรครับเนี่ย มาครับเรามาถึงดาว เรามาถึงดาวนี้กันแล้วนะครับ อ่า ดาวเกอร์เวนพรามแล้วเราก็เข้าไปเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่เราก็ทำ Ultimate กัน ไปท่านผู้ชม เบล วาร์ปเข้าดันไปเลยไปไปเอเลี่ยนเอ็กปูมโซ เดตมิโซนากาตา เพื่อนๆก็กด F เลยนะครับนี่ ก็คือกด F ก็จะคือจะทำ damage นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะ ผมไม่หน่อยหรอกแต่ก็ แต่คือมันก็ทำ damage ได้นะครับโอ้ยตายปะน่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ยเลือดลดอยู่นี่หืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งตายเด้ออย่าเพิ่งตายเด้อโอ้ย เออไง เฮ้ยโอ้โหไอ้ไอ้หมอนี่ตีแรงอยู่นะเนี่ย ชิบหายละชิบหายละ เลือดหมื่นหนึ่งจะพอไหมเนี่ย ใจเย็นนะเพื่อน เพื่อนฮิวสู้เพื่อนฮิวเลือดขึ้นมาเอลิเอ็ก ฮิวฮิวเลือดขึ้นมาเอ้ยเพื่อนฮิวเลือด เพื่อนฮิวมา มันก็ไม่ได้อมตะอย่างที่ผมคิดนะ ผมนึกว่าแบบโดนตีแล้วเลือดมันจะปุ๊บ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 แบบไม่ใช่อะ เฮ้ยห้าพันแล้วเพื่อน โอ้โหตายแล้ว ชมบั๊กอมตะฟาร์มในการลงดัน ultimate นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ตอนแรกเข้ามาเราจะไม่มีโล่ barrier อมตะใช่ไหมครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นตัวอะไรเอเลี่ยนตัวใดก็ได้นะครับผมสักตัวหนึ่งแล้วก็กดทีกลับร่างมา เราก็จะมี barrier อมตะขึ้นมาแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็ ให้กด F ไปเรื่อยๆนะครับนี่เวลาศัตรูมาเราก็กด F ไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับผม กด F ตีไป F ตีไป แต่ว่าจะมี wave หนึ่งนะครับผม wave ที่สามนะท่านผู้ชม wave ที่สามเนี่ยจะเป็นฮิวมังกาซอใช่ไหม เพื่อนๆห้ามกด F ก็จริงไม่ต้องห้ามหรอกครับผมเพื่อนๆจะกด F ทิ้งไว้ก็ได้นะ แต่ผมลองแล้วนะครับ ผมกด F เนี่ยทิ้งไว้เนี่ย auto F ไว้ ชั่วโมงครึ่งนะครับฮิวมังกาซอยังไม่ตายเลยนะท่านผู้ชม ก็คือจังหวะที่เป็นฮิวมังกาซอมาเนี่ยให้ท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นตัวอะไรฆ่าอะไรก็ได้นะครับผมแนะนำให้เป็นตัวเสือหรือว่าตัวหมาป่าเบนวูฟนะครับที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะมันจะได้วิ่งหนีไอ้พวกฮิวมังกาซอทันนะครับ เออแล้วก็ให้ฆ่าไปเลยนะครับเพราะมันนานมาก ผมทิ้งไว้เนี่ยกด F เนี้ยฮิวมังกาซอ กด F ทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่งยังไม่ตายเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นพวกตัวเล็กๆเนี่ยเออเพื่อนๆปล่อยกด F ได้เลยนะครับ เออแล้วเราเขาจะตีเราไม่เข้านะเมื่อกี้เห็นโดนลุมใช่ไหมมันไม่มี damage เลยนะก็คือโล่นี่แหละครับผมเป็นโล่อมตะ เราก็จะไม่ตายนะนอกนอกจากเพื่อนๆจะแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะครับผมถ้าเป็นเอเลี่ยนก็คือโดนฆ่าตายได้นะ นี่ก็เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวผมก็จะตี F ไปเรื่อยๆจนแล้วก็ตัดไปตอนที่ได้ Ultimate Ultimate Trick แล้วก็เลยก็แล้วกันนะครับผม
โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็จบดันแล้วนะ
ไป
โดยการนะครับผมเนี่ยทำ barrier แบบนี้ให้เป็นร่างเราให้ตัวเราเป็นอมตะแล้วกด F รัวๆนะครับผม เราก็จะได้ ultimate มาแล้วเพื่อนๆก็เก็บไปเลยนี่ ultimate trick คือ ไงสวยจ้า ปุ๊บเก็บแล้วนะครับผมเก็บปุ๊บให้ท่านผู้ชมกด save เลยนะ นี่นะครับผมพิมพ์คำสั่ง save นะครับ ปุ๊บอ่า หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็กดออกได้เลยนะ นะครับผม แล้วก็มี trick อย่างหนึ่งนะครับเวลาเพื่อนๆลงดันแล้วคิดว่าเพื่อนๆจะตายแน่ๆให้รีบกดออกเลยนะครับผม การออกจากดันนี้จะไม่เป็นการจะไม่ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ในดันนะครับผมหรือว่าตายในดันนะ ก็คือการออกจากดันก็คือเลเวลจะไม่หายถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะตายก็รีบออกนะครับ แต่ถ้าไม่ทันมันก็จะขึ้นเหมือนท่านผู้ชมโดนเตะออกจากห้องนะครับผมประมาณนั้นคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำเป็นอมตะฟาร์มง่ายแต่ใช้เวลานานโคตรนะครับก็มีประมาณเท่านี้ครับผมขอลาตัวไปก่อนนะจ้าไปละจ้า